สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนรับเงินเข้า truemoney wallet นะครับทุกคนจากแอปตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะครับยอดเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับทุกคนนี่นะสามารถมากดรับเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะถอนเข้า truemoney wallet ได้นะครับผมสำหรับเหรียญตรงนี้เอามาแลกเป็นเงินได้นั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับผมไปดาวน์โหลดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคน สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมกดเข้ามาที่ด้านล่างใต้วิดีโอคำอธิบายนะครับผมจะเห็นลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะมีเว็บไซต์หรือว่าเป็น ลิงก์ Android นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับผมเล่นใน Telegram ก็ได้เช่นกันนะครับผมครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับใครที่ใช้ Android ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนั่นเองนะครับผม พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับทุกคนกดถัดไปนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็มาสมัครนะครับก็จะมี Google นะครับผม Twitter แล้วก็ Facebook นะครับก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับผมไปอนุญาตแอปนะครับทุกคนก็ไปอนุญาตแอปได้เลยนะครับทุกคนเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเรากดตามเขาไปก่อนนะครับผมเขาก็จะสอนเราเล่นเกมนั่นเองนะครับทุกคนก็ เล่นตามเขาไปก่อนเลยนะครับผมนี่นะ พอเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่สร้างกระเป๋านะครับผมมากดสร้างกระเป๋าของเราตรงนี้นะครับผมคำว่ากระเป๋าด้านล่างนะครับผมมุมขวาล่างนะ สร้างกระเป๋าตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มากดนะครับผมใช้นะครับผมเป็นรหัสผ่านนะครับจะตั้งรหัสผ่านนะครับผมหรือว่าใช้ลายนิ้วมือเราก็ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการสร้างกระเป๋าของเรานั่นเองนะ แล้วสำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้ผูกคำเชิญนะครับผมเราจะได้รับเป็นเหรียญบิวมาด้วยนะครับมากดผูกตรงนี้นะครับผมด้านบนที่เป็นขีด3ขีดนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นตรงนี้นะครับผมคำว่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่กรอกสามารถใส่ไปตามนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ด้วยนะครับ Y G C แล้วก็นี่นะครับผม3 5แล้วก็จะเป็นตัว H ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับผมสำหรับรหัสเชิญนะครับใครที่ยังไม่กรอกสามารถใส่ตามนี้ได้นะครับทุกคนเราจะได้รับเป็นเหรียญบิวมานะครับผมกดยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถัดไปผมจะมาสอนวิธีการหาคะแนนนะครับทุกคนก็สำหรับวิธีการทำนะครับผมเราสามารถมากดรับเหรียญคะแนนตรงนี้ที่เราผสมมาตอนแรกนะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพียงแค่เรากดรับแบบนี้นะครับ
แล้วนี่นะครับผมก็จะเป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนั่นเองนะครับ
ก็จะได้รับเป็นเหรียญบิวมานะครับเหรียญบิวตรงนี้สามารถแลกเปลี่ยนเป็น TrueMoney ได้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะรวมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับกดรับแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนที่สำคัญก็คือกดรับได้ทุกวันนะครับไม่มีเว้นวันนะครับแล้วก็จะมีภารกิจตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะภารกิจรายวันสามารถทำได้ทุกวันนี่นะครับเปิดแอป Xworld หรือว่าขุดบิวนะครับหรือว่าดูเกมรางวัลต่างๆก็จะได้รับเป็นคะแนนมาถ้าเราทำแบบนี้นะครับผมก็คือรับได้เลยเห็นไหมครับทุกคนตรงนี้สามารถทำได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะครับว่าได้ทุกวันเห็นไหมครับเขามีหลายวันนะครับจนถึง7วันเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการเล่นเกมต่างๆนะครับทุกคนสำหรับการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นเกมวิ่งตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูนะ แล้วกดเล่นตรงนี้นะครับทุกคน สำหรับเกมวิ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการทายนะครับว่าใครจะเข้าเส้นชัยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมีเลือกว่าใครเป็นแชมป์หรือว่าใครไม่เป็นแชมป์นะครับสามารถนะครับผมมากดเดาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราเดาถูกนะครับผมก็จะได้เป็นคะแนนมานั่นเองนะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวิธีการเล่นนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจนะครับทุกคนมากดที่หน้าที่2ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถมาดูได้นะครับผมว่าเราต้องการทำภารกิจแอปไหนอย่างเช่นเอาเป็นแอปเกมเด็กตรงนี้แล้วกันนะครับกดเข้าไปดูนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้คำว่าเช็คดูนะครับผมนี่นะครับ เขาก็บอกอยู่นะครับผมว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นภารกิจดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับถ้าเราทำเสร็จนะครับผมเราจะได้อยู่ที่ 4,735 บิลนะครับหรือประมาณ 0.61 USD นั่นเองนะครับหรือว่าดอลลาร์นะครับก็ประมาณอยู่ที่ถ้าแปลงเป็นเงินไทยประมาณ18 บาทนั่นเองนะครับนี่นะครับทุกคนสามารถมาทำได้นะเล่นถึงระดับ10ก็จะได้129เล่นถึงระดับ15 258วิธีการทำนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้มันจะพาเราเข้าไปใน Play Store นะ นี่นะครับกดเล่นติดตั้งแล้วก็ทำตามที่เขาบอกได้เลยนะครับเมื่อกี้นะ ภารกิจมีอะไรบ้างเราก็สามารถมาทำได้เห็นไหมครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปที่สำคัญคือมันมีหลายแอปมากมายนะครับไม่ใช่แค่แอปเมื่อกี้นะทุกคนดูดิ มีนะครับผม 50-60 แอปผมว่าน่าจะเป็น100แอปเลยนะครับใครว่างนะครับผมมาทำภารกิจดาวน์โหลดแอปได้เลยตรงนี้นะครับผมแนะนำเลยนั่นเองนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสัตว์เลี้ยงนะครับผมเช่าซื้อหรือว่าเช่าหรือว่าขายก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับผมจะเป็นหน้าที่เราสามารถถอนเงินได้นะครับเราจะได้มาเป็นบิวตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนบิวนี่นะครับผมก็คือคะแนนที่เราได้มาจากการทำภารกิจต่างๆนะครับวิธีการแลกเป็นเงินเดี๋ยวผมสอนให้เลยนะนี่นะครับมากดตรงนี้กดบิวนะครับกดการค้าขาย เสร็จแล้วก็มากดขายด้านล่างให้เป็นสีแดงนะครับทุกคน นี่นะครับเราสามารถขายได้เลยนะครับว่าเราต้องการขายเท่าไหร่นะครับมันก็คือมันจะแลกเป็น USD ให้กับเรานะครับ USDT ตรงนี้นะครับผมมีนะครับผมอยู่เท่านี้นะครับก็กดขายออกมันก็จะแลกเป็น USD ให้กับเราเลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็เสร็จแล้วมากดถอนตรงนี้นะครับนี่นะครับคำว่าถอน สามารถนะครับผมใส่จำนวนเงินให้เลยได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการถอนเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนะครับผมนี่ผมมีอยู่27 USD นะครับเราก็สามารถใส่27แบบนี้ได้นะครับกดเลือกวิธีการชำระเงินเห็นไหมครับมีธนาคารด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมครับหรือว่าจะเป็น truemoney wallet ก็มีเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับผมก็สามารถเลือกถอนได้เลยนั่นเองนะครับตรงนี้ผมแนะนำนะครับผมใครที่มีเวลาว่างนะครับผมหรือว่า เริ่มต้นหาเงินออนไลน์นะครับสามารถเข้ามาโหลดแอปตัวนี้ทำได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมมันจะมีโค้ดอังเปาให้เราใส่นะครับตรงนี้นะครับคำว่ากรอกโค้ดอังเปาเดี๋ยวสำหรับตรงนี้ทุกคนนะครับผมต้องรอนะครับเดี๋ยวผมจะมีโค้ดอังเปามาให้กับทุกคนตลอดที่สำคัญเลยก็คือกดติดตามไว้นั่นเองนะครับ